สบายดีวันนี้สิมาเรามีทานพื้นเมืองลาวเรื่องเท้าขี้หูดสามเปาแต่ปางก้อนมีสายนุ่มผู้นึง่งเป็นคนทุกข์หายอับจนที่สุดพ่อแม่ของเทา้าตายปะแต่มือเท้าอย่างน้อยน้อยทุกจนอย่างบ่แล้วเทาว้ายังเป็นพูดเป็นเปาทั่วตนโต ไทไผ่ก็เอินว่าบักกัมาขีทูดสามเป้าย้อนในนั้นคนทางร้ายต่างก็เกียดสันและขีดเยดเท้าที่สุดโดยเฉพาะโกแมนพระยาเมืองก็แหงแนงนายดังเกียดเสียดสันยานติดแปดจึงได้ไล่เท้าให้ไปดูกลางดงกลางฟ้าพระยาอย่างสร้างอีกว่า ถ้ามันไปอยู่ไซให้มันเฮ็ดให้เอาเข้าใส่เลาไว้ให้พรยาฟีละสามเลา้าเมื่อขี้โหดสามเป้าทึกไล่ไปอยู่ป่าผู้เดียวเดียวนั้นใครก็ดีใจยังยังแต่นางล่าลูกสาวผู้ที่เจ็ด ของพญาเท่านั้นซึ่งมีวามอีดูสงสารและเป็นห่วงนำชีวิตของเขาเมื่อนางผู้ว่ากำพาต้องเห็ดให้ให้ได้เขา้าปีละสามเล้าห้แก่เหินยตนก็แห่งมีความอีดูอีคันพญาใส่คนไปส่งเข้ากำพาโบมีไผไปหอดตีนป่า นั้นจะเถื่อเพราะยานติดแปดนนำกำพาโดยเฉพาะเม่นเอือยทางหกของนางก็แหงโบมีไผ่เอินสื่อกำพาเลยจึงมีแต่น,นางลา่านางล่าไปทรงเข้ากับมาเอื้อยทางหกก็พากันพ้มน้ำลายและพอให้น้องสาวมาไกลเห็นคนทางลายนายนายสังกำพาเท่าไร นางล่าก็ยิ่งอีดูเท่าเท่านั้นเมื่อเห็นลูกสาวผู้ดีงามของพญ,ญามาทรงเขาให้ตนสู้มือเท้ากำพัาขี้มหดสามเปาโบมีควมดูหายต่อนางคิดเห็นบุญคุณของ,งานา้นจึงบกกามาโม และบอ่อให้นางเห็นหนาจากเรือแต่นางล่าดื้อเอินสอบอาและยากปากจะนำเท้าจนใดฟานเช่อก็เอาเครื่องนุงห่มไปให้กัาภาเมื่อหนึ่งเท้าขี้หูสามเปาเวา้กับนางวา้ายนี่ค่นเอือหายเป็นตาขี้เดีย ทางทูใไฮอับจนน้องบบควนเหลียวมาหาสู้นั่นก็เพื่อหักษาสาสีพองนางแต่นางวล้าปฏิเสธว่านางบบเกยแแ่งสั่งคนเอะ้อายจังอายเมื่อนึ่งบังเอิญลิงภูมหนึ่งได้ลงมากินเท้าไฮผองกั้ฮเท้าเห็นก็ฝ้าไปไล่ลิงหนี แต่ลิงโตเป็นเจ้าฝูงได้เบากับกัมพาว่าถท้ากัมพาผู้ดุมันเอ๋ยเจ้าผู้เข้าไวไล่บันให้ฝูงค่อยได้กินนำํำแร่แล้วคว่อยจะตอบแทนบุญคุณเจ้าดอกเมื่อได้ยินดังนั้นกัมพาก็ไปให้เลีงกินข้าวจนอิ่มก่อนจะหนีไปลิง เจ้าฟูงได้ไปหากำมภาอยู่เยียงไรและมอบคองหน่วยหนึ่งให้เท้าเพื่อเป็นค่าตอบแทนเขาที่ดินได้กินพร้อมทั้งแนะนำให้เท้าหูจักใส่ครองแล้วก็ลาหนีไป เลียงนี่ไปแล้ว,ทวเท้าก็เอาคองมาตีลองเบิง้งทา้าฟาดคองดังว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 ังหูดทีหนึ่งมาขีหูดพูดเป่าอีลุมพุ่มพัวยุดเต็มหน้าเต็มตาของกำพาก็ล่นลงคือนพับพพับ ใบหน้าของเท้าเกียงข่าวสอดใสกำผ้าลองตีวงวงลองตีวังวงชุดสองมากขี้หูดพูดเป่าตามแขนขาตีนมือของเท้าก็ล่นลงปึบึบ เท้ากำผ่าซืบต่อตีเกือที่สามมากรีหูดปูดเป่าหน่วยสุดท้ายอยู่ตนอยู่ตนโตเท้าก็ล่นหลงผ้าให้เท้ากำพา้ากลายเป็นสายนุ่มผู้สุดใสสวยงามที่สุดนกหนูที่เคยโพเท้าอยู่กลางไอจุกมือ มาเมื่อนี้ก็พากันสิ่งแหน,น่งแหงเาโดยความงึ๊งโง่อัศจรรย์พุ่งเ้ามือ่อโตมานางละแต่งหอเขาและก็เข้าปลาไปส่งเขาให้เทากัมพาตามเคยแต่เมื่อนี้พอเต้ไปหอดเขยียนไห้นางก็มีความตื่นตกใจเพราะเห็นสายหงงามแปลกน้าผูนั้นควางนั่ง ตากทรงยุ่วนกำภาทิทูสามเปาผู้น่าสงสารบอเห็นอยู่หันนางจึงเกิดสงสัยว่าสายงามแปลกหน้าผูน้นี้อาจจะแมนผู้ที่มาทำหายกำพานางจึงถอยออกข้นแล้วถามขึ้นวา่าเจ้าแม่นไพมาแต่ทางไหนจึงมาอยู่นี่ เจ้ายัางหูวาใส่กำมพาผู้เป็นขี้หูสามเป,าปา๋าไปใส่โบท้าวกำมพาหีบเสื้องหอยเข็มแล้ววากับนางด้วยพวมนิ่มเยี้มอ่อนบานตามเคยว่าเจ้านางพระญาผู้ดีผู้งามเตยเจ้าสีย่วงนหามันเพ็นยังอันบักกำมพา นาคนาหู่สามเป่านาคีเดียดนั้นหันมาเบ้ากับไอ้สายผู้ดีนี่เชาะได้ยินดังนั้นนางล่าก็เข้าใจว่าสายผู้นั้นเป็นคนขี้โหดส,สามานต้องแม่นมันทำให้สายกำพาแล้ว นางจึงห้องให้พยดาสายงามกับทางขัวใส่คอนสิค่วงใส่เท้านางวาวามึงนี้สายใจมนันสัดอีละโหตมึงนี้บองมาเค็นค่าสายกำฟ้าผู้ถูกจนเธิงแมน่นเท้าเหอะหายกูโกโบนาย สิ่งสั่งดอกนากูสิสั่งคนงามที่ใจถอยให้คือหึงอยู่แล้วทายกำพากี่ทูดสามเปาก็นั่งหัวเสยอ,อยู่แปะเว้ากับนางว่าน้องสิส้มว่าเป็นผู้ดีผู้งามแต่น้องคันหัวน้องเป็นคนดีดังนี้แต่หัวน้องมีน้ำใจ หากแพงคนไรดังนี้แล้วอายก็ขอไข่ความจริงตามซื้อให้น้องหู้ก่อนแล้วทรายผู้เป็นกำพาขี้หูดสามเป๋าก็แม่นอายนี้แล้วบุญอายมีจึงหายจากโลกาดังนี้ขอให้น้องอย่าแหงนายดูสั่งเพราะเมื่อทายกำพาเราพบกปลายสาเหตุ เรื่องราวที่นิงเอาข้อมให้มาตีขีหูดลนนางล้าจึงเสื้อและมีความอับอําอายต่อเท้ากัมพาที่สุดแต่นั้นหมาทั้งสองคนก็นับมือนับอักแปงกันขึ้นสุดท้ายก็ตกลงมั่นหมายจะเป็นผัวเป็นเมียกัน ส่วนผู้เป็นเอื้อยทั้งหกคนเห็นน้องสาวลาเที่ยวไปส่งเข้ากำพ้าทุกๆุกมือบอคาดมือใดก็ไปแต่เศ้าจนคำจึงกลับมามออเหงอหอดเหือนพวกเขาก็มีความสงสัยว่าพี่ป้าพี่เป้าคงจะกอมกุมเอาน้องไปเรื่อยเื จึงพากันลักไปสอมเบิ้งพอเมื่อหกสาวไปหอดแขมให้เขาก็เห็นสายงามผู้นึงเฮ็ดให้อยู่กับนางล่าเขาก็พากันเกิดความหลงไหลในความงามของสายคนนั้นจนซึ่งลึงปากบอออกเห็นน้องล่ายอกลิ้นกับสายคนนั้นย่างมีความสุข เขาแห่งเกิดมีความอิจฉาริษยาจนแค้นแต่นั้นเขากองฮีปลักกับมาบานและมาทูลให้พญาพ่อพังวา่าอยู่ให้กัมพาคิทจุดสามเปา๋าเดี๋ยวนี้ได้เปลี่ยนสายคนงามมาอยู่แล้วพอให้พอ่อเม่แต่งพวกตนเองเอาเข้านำสัมป่าไปส่งให้เท้า เมื่อได้หรับคํำอนุญาตแล้วเอื้อน้องห้งหกผลกอญยานกันไปทรงเข้ากำพาสูอส่วนเพื่อให้ได้ยูโมและแห่งความงามของเท้าผู้ใดก็เอยองแต่งแปกตัวให้สวยงามและปากอ่อนยิ้มหวานจอดเท้าเพื่อให้เท้ากำพามักโตกลัว,วผู้อืน่น ส่วนเท้ากำพ้าก็ว่าดีนำพวกลูกพญาสุพนต่อมาทั้งหกสาวก็ขึ้นไปก้าบทูลและได้ขอให้พ่อแต่งเท้ากำพ้ามาเป็นผัวตนพญาเห็นกำพ้าเป็นคนดีคนงามและชื่อว่าผู้มีบุญจึงตกลงจะหับเอากำพ้ามาเป็นเคย แต่ทานเจ็ดเอยน้องจะเป็นเมียเท้ากำพาผู้เดียวคือแนวนั้นพระญาโบพร้อมจึงตัดสินใจให้ผู้เดียวเป็นเมียเท้าแต่ผู้ใดจะได้นั้นก็อลดวเต่เท้าจะเลือกเอาเองเมื่อนั้นพระญาก็ตัดสั่งให้ลูกสาวทานเจ็ดขน ให้ไปซองหาสิ่งของมาแต่งกินและแต่งกินให้แซบสุดสร้างให้สร้างมันแล้วหาไส่ผาเข้าผู้รอามาเรียนกันไว้แล้วจะเซิญกำมพามาเลาะเลือกกินถ้าหาข้าวพอใจกินปาผู้ใดแมนผู้นั้นจะได้เป็นเมียของกำมพา นับแต่มือตัดสั่งแนวนั้นมาโบให้นางทางเจ็ดพพกัมพาเพื่อนับหมายสันยาอยังกันยามใดแต่งพาเข้าเมียนไว้แล้วจึงให้กำมพาเห็นแล้วเลือก,กินได้ยิน เบ้าดังนั้นแล้วนางทั้งหกก็มีความยินดีสูงสืนและซอคนแตงกินเจ็บแซ่บมาแตงไ้บางสาวก็ค่างวบางสาวก็ค่าขวยบางสาวก็ค่าหมูข่าเป็ดฆ่าไก่เพื่อแตงลาบก้อยต้มขั่วแขงออกหอมปุ้มตัวคุ้มตัวควง นางล่าก็บันูว่าจะห็ดดยังมาแตงเพราะว่าของกินเงี่ยมใดพวกเอวอ็กห็ุดหมดแล้วนางจึงเสยอยู่แต่ในในใจกกโศกเศร้าเงาหงอยเพราะห่วงน้สายสูดซึ่งอาจจึกญาติไปเป็นของผู้อื่นจนใกล้ฮอดยามจะหาผพาเข้าแล้ว นางจึงลงไปลกไก่เอาไข่ไก่สองน่วยมาต้มบึดหนึ่งแล้วก็ตำแจ้วใส่ถ้วยดังนั้นพาเข้าของนางจึงมีแต่ของกินสองเนื้องและแอบเข้าน้อยเท่านั้นเมื่อพาเข้าทั้งเจ็ดพาทึกมายายเรียนไว้อยู่ที่กลางเหงื่อแล้ว พระญาก็บอกให้กำพาเข้าไปเลือกกินถ้ากำพายางเลาะเบิ้งผ่าเขา้าได้โกเมนผ่าเงินผาคำํำมีอาหารเต็มพ่าหลายเนื้อยางเลาะเลือกมาออดสุดท้ายถ้าเห็นพาหวานที่มีแต่เกอรกินสององ่ยงคือต้มไข่และแจวเ็ดให้เราคิดพอ ของกินที่นางล้าเคยไปส่งให้เต้ากินหลายเดือนหลายปีมาแล้วนั้นเ้าจึงคิดว่าผู้หญิงขอมหาเข้านี้คือสิแมนผู้เคยอยู่เคยกินทำกันถ้าเป็นผัวของนางก็คงหาเลี้ยงคุ้มคันสิกิน สุมภาที่มีซีนป่าหลายเยื้อไดเป็นขัวนางเอาผู้คนทุกให้เสียหยงบทสมใจนางนางแล้วคิดแล้วเท้าก็บ่อยนางลงกินเขา้าอยพาอาไว้กับตรงไข่สองหน่วยเมื่อโฮวากำพากินเขา้าอยพาของนางละ พระยาก็ตัดสินใจให้นางล่าแต่งดอกกับเท้ากับา้าซุมเอื้อยทั้งหกเหตุดังนั้นก็เคียดผมเสียใจที่ได้เสียเห,หงื่อแหงแต่งแปลงผาเขา้าอันแสบหนัวหลายยางเท้าก็บก,กินเมื่อนองลาแตง่งดอกแล้วเขาก็พากันมา เขาก็พากันหาอุบายเพื่อฆ่าน้องสาวเพื่อญาติเอาผัวน้องมาเป็นผัวตนแต่เมื่องัว่าญาติเอาผัวน้องบ่ได้แล้วเอื้องทางพุกก็จากันว่าต้องหาสายผู้ใหม่ได้ดีงามคือผัวน้องล้าคิดหาวิธีได้แล้วเขาก็พากันไปเว้ากับ น้องเคยวะค้องที่น้องตีให้เป็นคนดีคนงามนั้นให้เอื้อยขอยื่มเด็กขันว่าใดดังประส่งแล้วเสียออามาส่งน้องถืนเท้ากํมพาน้องเคยละโกโบขินํำเอื้อยเมียจับยางเถาก็ย่อยยกคองมาให้เอื้อยยืม ได้คลองแล้วเอื้อยทางหกก่เลาะไปตามบ้านตามเมืองสอบหาใส่ทุกไฮเอเงามเธอไ้พญาตกูดกูดทังขันเมื่อสอบได้ทางหกคนแล้วเขาก็มาโฮมกันแล้วตีกองใส เพื่อให้สายเหล่านั้นกลับกลายเป็นสายงามแต่เมื่อตีพอองพูดไนมากขีพูดสามเป่าก็ปิวมาติดตามใบหน้าตีนมือทางตนตัวของบวหนางเป็นอิลุมปุ่มปิวซึ่งเ่ออายขี้เดียด เหตุแนวนั้นเขาก็ขิดเขียดผมเจ็บใจทัวจริงทับคองให้แตกมุ่นเสียบไปเท้ากำพาผู้น้องเคยได้ยินดังนั้นก็เฝ้ามาจะที่ฟองช่วยให้เอื้อยหายจากขีดทุสามเป่านั้นแต่มาหอดก็บเห็นของเป็นหน่วยคือเก่าเท้าจึงช่วยเอาออกให้บได ทางคิดเสียดายของวิเศษอันมีคุณค่านั้นดังนั้นนางเ้่ยทางหกจึงตกเป็นนางขีทูดสามแสนอยู่ไปจนเท่าคนบู้านเสื้อกันว่าเมื่อนางทางหกตายไปแล้วพวกเขาได้เกิดเป็นคันคานมีนางเป็นพูดเป็นเป๋าอยู่ตลอด ma